สวัสดีครับ มานำเสนอโน้ตบุ๊กนะครับ ตัวนี้สเปคเล่นเกมนะครับ ประกันศูนย์ยังเหลือนะครับนี่ครับ เมษาปีหน้านะครับผม นะครับสเปคนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูสเปคในรูปภาพจะจะชัดกว่านะครับผม เป็น Core ไอ ห้า นะครับ Gen เก้า นะครับ มีการ์ดจอนะครับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูสเปคภายนอกก่อนนะครับ นี่นะครับ มีพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ที่ชาร์จนะครับ นะครับ มี Type C นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สวยนะครับตัวนี้ สวยนะครับ เครื่องนี้สวยมากเลยนะครับ เปิดเครื่องอย่างไวครับ คีย์บอร์ดนะครับ มีไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟนะ นี่ครับ ความสวยของเขานะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับตัวนี้ อยู่ในที่มืดยังยังสวยนะครับ โอเคนะครับ เร็วนะครับตัวนี้ ครับผม ให้พ่อสวัสดีก่อน สวัสดีก่อน สวัสดีลูกค้าพ่อก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมผมมาช่วยขายของครับเบ๊ะอืมนี่ครับ เป็น Core ไอ ห้า Gen เก้า นะครับผม แรมแปดกิกนะครับ มีการ์ดจอแยกนะครับ นี่ครับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ บอกไว้เลยว่าตัวนี้แรงนะครับ แรงแรงแรง โอเคคร่าวๆทำนี้ก่อนนะครับ ลูกมากวนครับผม นี่ครับ ประกันปีหน้าครับ ใครหาโน้ตบุ๊กแรงๆนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับผม สวัสดีครับ นี่ครับ สวัสดีครับ